ครั้งแรกของบ่าวสมหมายพี่น้อง สิได้มาเบิ่งนี่พี่น้องโอ้ยบ่าวสมหมายก็ย้านนะพี่น้องก็สิยับบอกอีกโห โอ้โหไปแล้วโอ้โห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 มาเลย ครับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ บ่าวสมหมายได้มาเห็น เพิ่น สิบินโดรนพี่น้องเลยอันนี้ พ่นยาว่านี่เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องป๊าด ทันสมัยขนาดเนาะพี่น้องโอ้ยนี่เนาะนี่ก็บ่าวสมหมายได้ ขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะพี่น้อง นี่ๆๆ โอ้โห ครั้งแรกของบ่าวสมหมายพี่น้อง สิได้มาเบิ่งนี่พี่น้องโอ้ยบ่าวสมหมายก็ย้านนะพี่น้องก็สิยับบอกอีกโห โอ้โหไปแล้วโอ้โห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  ป๊าดโธ่ นี่คือพ่นยาเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยครั้งแรกที่ผม บ่าวสมหมายได้เห็นเด้อพี่น้องเอ้ยโอ้โหนี่แหละ พี่น้องคนไทยเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสะดวกสบายเนาะพี่น้อง อลังการขนาดนี้เลยบ่พี่น้องเอ้ยนี่ ป๊าดพุ่น พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอา พุ่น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  โอ้โหพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ นี่แหละคนไทยเพิ่นใจดีเนาะพี่น้องเนาะ ใจดีแล้วก็ให้เฮามาขอถ่ายเพิ่นก็ให้ถ่ายเด้พี่น้อง เพิ่นความเพิ่นมีน้ำใจเนาะอ๋อพุ่นไปไกลฮอดพุ่นแล้วบ่พี่น้องพู้นพู้นพู้น พุ่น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  โอ้โห ปาดทิโธ <coughs> ปาดโธ่โธ่โธ่นี่เนาะเพิ่นก็ ตัวที่เพิ่น บินเนาะ นี่ๆๆๆโอ้นี่ๆเพิ่นบินเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ๋อเดี๋ยวผมจะไปถามเพิ่นเนาะ <coughs> ขออนุญาตถ่ายได้นะครับ อันนี้มันไปไกลได้ขนาดไหนนี่ครับ อ๋อเนาะ ไกลมากเลย พู้นพี่น้องพู้นๆๆๆ โอ้โฮ อ๋อมีจะมีจอคอมให้ดูเนาะนี่เนาะ นี่ก็บ่าวสมหมายขออนุญาตเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องโอ้ไปไกลขนาดพี่น้อง โอ้ นี่เนาะ พุ่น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 มาแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งเด้อพุ่น นี่คือการเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาสะดวกสบายขนาดนี้เลยบ่น้อเนาะ โอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพุ่น นี่คือการพ่นยาของเพิ่นเนาะ ปาโห <coughs> จะมีแบบว่าจอคอมให้เบิ่งพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ว่าว่าบินไกลไกลส่ำใด นี่ก็ไปได้ไกลขนาดเนาะ เป็นพันๆเมตรพู้นแหละพี่น้อง โอ้โหโหโหโอ้ โอ้ พี่น้อง ข้างบนก็มีเครื่องบินพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยพู้น ปาดโธ่นี่ อลังการขนาดพี่น้อง เกิดมาบ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ นี่คือครั้งแรกของบ่าวสมหมายที่ได้เห็นพู้น โอ้โหโหโหมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง ป๊าด เดี๋ยวบ่าวสมหมายสิซูมเข้ามาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องนี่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 โอ้โหโห อือหือ นี่คือทันสมัยขนาดเนาะบ่ต้องแบบว่า คนบ่ต้องย่างพ่นคือเมื่อก่อนเนาะ นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยนี่นี่ขอบมุกขอบคุณเนาะประเทศไทยเอ้ยที่เฮ็ดให้บ่าวสมหมายได้เห็นนี่ ป๊าดนี่มาแล้ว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 แล้ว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 ข้างบนก็เครื่องบินบึนวันบึนวันเนาะ บ่าวสมหมายก็สิถอยออกเด้อบ่าวสมหมายก็ย้านคือกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวมันพลาดป๊าดโธ่มาแล้ว <laughs> โอ้ยไปแล้วพู้นไปแล้วพู้นพู้นพู้นพี่น้องไปแล้ว โอ้โห ป๊าดโธ่ อื้อหือพี่น้องเอ้ยคัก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 เฮ็ดนาทันสมัยอีหลีหรอนี่เนาะนี่ก็ข้าวนาเพิ่นก็เริ่มสิเป็นเม็ดเป็นอันนั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้นี่อืมๆๆๆๆเพิ่นๆๆเบิดแล้วบ่นะหรือสิมาแล้วเพิ่นๆๆพี่น้องมาแล้วมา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 อีกแล้วนี่โอ้โหมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งตอนจอดเด้อพี่น้องโอ้โหป๊าดโธ่อลังการขนาดนี้เลยพี่น้องโอ้นี่ๆๆๆสุดยอดสุดยอดป๊าดโธ่ๆๆคักแน่อีหลี <coughs> นี่ก็เพิ่นสิไปเติมยาอีกเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะอ๋อ <coughs> วิธีการเติมยาเพิ่นเนาะโอ้นี่ๆอืมเพิ่นโอ้คักอีหลีอันนี้พี่น้องเอ้ยนี่อื้อหือเดี๋ยวบ่าวสมัยสิเบิ่งอีกรอบสองเนาะถ้าเบิ่งลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ใช้เครื่องแบบโอ้ยอลังการขนาดเลยนี่เครื่องมือเพิ่นเนาะน่าจะเป็นแบตเตอรี่บ่นี่หรือเป็นจั่งใดบ่อืมมาลุ้นนำกันอีกพี่น้องเพิ่นสิเปลี่ยนแบตบ่เนาะพี่น้องเนาะอ๋อเป็นแบตเตอรี่บ่เนาะป๊าดโธ่นั่นเด้ถอดออกมาเปลี่ยนแบตพี่น้องโอ้นี่เนาะทันสมัยขนาดป๊าดอืมอืมคนเนาะพี่น้องโอ้เบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เนาะบ่าวสมัยครั้งแรกของบ่าวสมัยที่ได้มาเห็นเนาะที่มาได้สัมผัสแบบนี้ได้มาเห็นโดรนตัวใหญ่ๆแบบนี้เนาะพี่น้องโอ้ <coughs> มันสิขึ้นนี่แล้วเบิ่ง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 พี่น้องเบิ่งบ่าวสมัยก็ย้านเลยนี่นี่โอ้นี่ๆๆๆ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วคนพี่น้องเอ้ย คักขนาดนี้เลยเนาะนี่ อืม ครั้งแรกของผมที่ได้เห็นแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ยผม อ๋อไปไกลขนาดนั้นเลยโอ้โห ซูมเข้ามาหลายก็ภาพมันแตกเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ โอ้โธ่ ไปไกลประมาณได้ประมาณเกือบ โอ้พี่น้องแนมจนบ่เห็น โอ้โหไปไกลขนาด ถ้าเบิ่งตอนมานำกันนี่เนาะพี่น้องเนาะคนโค้งมาแล้วพี่น้อง มาแล้วพี่น้องคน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 มาแล้วมาแล้ว แล้ว เครื่องมือทันสมัยเลยเนาะ คนไทยทำนาทุกมื้อนี้ โอ้โห พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิดแล้วบ่นี่ อ๋อ โอ้โห เป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง นี่เพิ่นก็จะเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคือว่า เรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเพิ่นได้พ่น ยาเรียบร้อยแล้วเนาะ ป๊าดโธ่เครื่องนี่ก็จักสิแม่น จักจักแสนเนาะนี่เนาะโอ้นี่ก็จะ พ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเพิ่นก็จะทำความสะอาดเนาะพี่น้องโอ้นี่นี่ โอ้นี่นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อืม อลังการเนาะพี่น้อง ป๊าดนี่นี่อันนี้ก็จะคือสิเป็นแบตสำรองเนาะพี่น้อง โอ้นี่ นี่แบตสำรองของพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมหมายหน่อยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ และเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม